สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านผมบ่าวลีครับช่องบ่าวลีทีวี ครับวันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับตามต่อ สูตรวิ่งบนนะครับสูตรวิ่งบน นะครับ งวดที่แล้วลงล่างนะครับลงล่างนะครับ จากบนลงล่างนะครับ มาดูนะครับที่เราทำไว้เห็นไหมครับ78ที่ใน863นะ มาดูกันเลยนับเลยครับกี่งวด1 2 3 4 5 6 7หลังวันนี้ผิดนะครับ8 9 10 11 12 12งวดแล้วนะครับงวดที่13จะมาไหม ครับมาดูนะครับ เห็นไหม7กับ8มา863 1กับ2มา209 8กับ9มา779 1กับ2มา51มาล่างวันนี้นะครับ6กับ7 377 8กับ9มาทั้ง8และ9เลยครับออก894 2กับ3ออก563แถมล่างก็เข้าแตกล่างกับ32นะครับ9กับ0งวดนี้ผิดนะครับแล้วกลับมาเดินต่อนะครับ2กับ3ออก227นะครับ7กับ8มา388 8กับ9ออกมา309 9กับ0นะครับ9กับ0ทั้งงวดนี้ที่ออกมานะครับ20เห็นไหมครับ20มาล่างแล้วก็5กับ6นะครับ วันนี้ก็หลุดล่างอีกนะครับบนไม่เข้านะบน392นะครับ ล่างมา06นะครับ นะครับ5กับ6มา06นะครับ มาดู งวดที่ออก507 392นะครับ กับ06โดยเอาหลักแสนนะครับ บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ แสนบวกกับหลักหน่วยล่าง ก็คือ5กับ6เป็น11ก็คือ1กับ2นะครับอันนี้1กับ2นะครับงวดต่อไปนี้1กับ2นะครับน่าจะมาล่างแล้วล่ะเพราะมันมาล่างแล้วนะครับ มาดูอีกสูตรนะครับอีกสูตร ที่ผมนำมาประกบนะครับ เห็นไหมงวดที่แล้วได้0กับ1ตัวนี้ก็ได้ นะครับได้0กับ1งวดที่อีกสูตรหนึ่งก็คือ5กับ6ที่ออก06นะครับ มาล่างนะครับ ดูงวดนี้นะครับมาดูสูตรนี้นะครับเห็นไหม1กับ2มา2 2 1 2กับ3มา8 4 3สูตรนี้นะครับ ใช้หลักแสน หลักร้อยหลักหน่วยของวันที่1แล้วก็ หลักหน่วยล่างบวกกันนะครับเห็นไหมครับ ได้2กับ3มา8 4 3ได้8กับ9ก็มา8 6 3ได้2กับ3มา209นะครับ ได้9กับ0 779นะครับ ได้7กับ8มา700ได้3กับ4มา377ได้8กับ9มา894ได้4กับ5มา563ได้7กับ8มา687ได้5กับ6งวดนี้หลุดล่างกลับมา85ล่าง บนเป็น227นะครับ ได้6กับ7ก็มา ล่างกับ06นะครับบนออก388นะครับ แต่9กับ0ออกมา09เลยครับ309นะครับ ได้1กับ2มา352นะครับ ได้0กับ1นะครับพลิกลงล่างนะครับเป็น06นะครับ เพราะบนออก392ล่างเป็น06นะครับ นะครับออกล่างนะครับ ตอนนี้มาดูงวดต่อไปนะครับงวด ที่ออก507392นะครับ เอา หลักแสนนะครับ บวกหลักร้อย บวกหลักหน่วยก็คือ5บวก3บวก2นะครับ5บวก3ได้8 8บวก2ได้10 10บวกหลักหน่วยล่าง6นะครับก็เป็น16ใช่ไหมคือ6กับ7นะครับ6กับ7นะครับ สูตรนี้ได้6กับ7อีกสูตรหนึ่ง ก็ได้1กับ2อ่ะลองมาประกบกันดูนะครับ มาประกบกันดูนะครับเราประกบเลยนะครับ งวดนี้นะครับ เห็นไหมครับงวดที่แล้วที่เราประกบนะครับ สองสูตรนี้เข้าด้วยกันนะครับเห็นไหมครับ หลักแสน หลักร้อยหลักหน่วย ก็หน่วยล่างบวกกันนะครับเห็นไหมครับได้9กับ0นะมา9กับ0นะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่ง หลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักหน่วยบวกกันนะครับ ได้2กับ3เห็นไหมครับประกบกันออกมา90 92 93 02 03 23 6ประตูออก309นะครับ มาดูประกบอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่251 309นะ หลักแสนหลักร้อยหลักหน่วยบวกกันนะครับ9บวก3เป็น12 12บวก2เป็น14 14บวก7นะหน่วยล่างนะครับ บวก14บวก7เป็น21นะคือ1กับ2นะครับ ก็1กับ2ไว้อีกสูตรนะครับ หลักพัน หลักหมื่นหลักพันบวกกันนะครับแล้วก็หลักหน่วย5บวก1เป็น6 6บวก9ก็เป็น15 5กับ6นะครับประกบกันสูตร1 1กับ2อีกสูตร1ก็5กับ6นะครับประกบกัน1 2เนี่ย2 5 2 6 1 5 1 6 5 6นะครับก็มา2 5นะครับ มาอีกสูตรนะครับมาดู5 5 9 3 5 2นะครับ หลักแสนหลักร้อย หลักหน่วยแล้วก็หน่วยล่างบวกกันนะครับได้0กับ1แล้วก็ หลักหมื่นหลักพันหลักหน่วยบวกกัน ได้6กับ7นะครับเห็นไหมประกบกัน0 1 0 6 0 7 1 6 1 7 6 7ผมวงให้ท่าน07กับ67นะครับ เห็นไหมครับ ปรากฏว่ามา06แล้วก็มาล่างนะครับ ที่ผมบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ นะครับ ปรากฏว่า นะครับ มาครับใครซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เห็นแล้วนะครับไอ้ผมก็ซื้อไว้นะครับแต่ซื้อ เป็น07นะครับไม่ได้ซื้อ06เพราะ06ออกงวดที่ผ่านเพิ่งจะผ่านไป ครับก็เลยไปหยิบนะครับ ไปหยิบแต่07มานะครับเห็นไหม ที่ผมวงไว้07นะครับ แต่ที่ได้มาคือ01 06 07 16 17แล้วก็67นะครับ นั้นถ้าซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อ เสี่ยงโชคนะครับจะมี01 06 07 16 17 67ก็6ประตูนะครับ ใส่สักประตูละ10 20ก็ได้ตังใช้แล้วด้วยประตูละ100ครับ ก็ได้แล้วก็ 7,000 นะครับ หมายถึงลอตเตอรี่ใต้ดิน ก็ไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่บนดินแล้วกันนะครับเราก็ได้ตังใช้อุดหนุนรัฐบาลไปด้วยนะครับ แล้วครับไม่มีใครรู้ได้ว่าหวยจะออกอะไร นี่คือแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ในการเสี่ยงโชค นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อบนซื้อล่างไว้ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเสี่ยงโชคนะครับทั้งสลาก N3 มั่งหรือ นะครับ ลอตเตอรี่นะครับที่เราสั่งซื้อทั้ง ออนไลน์หรือซื้อตามร้านค้านะครับ และเลขก็ไม่ได้ดังมากมายอะไรนะครับเฉพาะ0607นะครับ ผมเองก็ยังไปปักไปที่07ซะมากกว่า เนี่ยได้มา06นะครับ แล้วก็มาล่างนะครับนี่มาดู งวดต่อไปนะครับเห็นไหมครับที่ประกบกันนะครับ507392เอาหลัก แสนนะครับ หลักร้อยหลักหน่วยบวกกันนะครับ หน่วยล่างบวกกันก็ได้6กับ7นะครับงวดต่อไปนี้ อีกสูตรหนึ่ง หลักพัน บวกหลักหมื่นหลักพันหลักหมื่นนะครับ7บวก0ได้7บวกหลักหน่วย2เป็นได้9 9กับ0นะครับ วันนี้บวกกันแล้วนะครับมาดูนะครับ67กับ90 2สูตรประกบกัน ได้69 60 79 70 4ประตูนะครับ วันนี้นะครับ น่าสนใจครับตัวนี้ครับ6006ออกไปแล้วนะครับ และตัวนี้07 70นะครับ อันนี้69นะครับ ก็4ประตูนะครับ6 0 6 7 9นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับนี่คือแนวทางในการเสี่ยงโชค แต่จะมาตามนี้ไหมนะครับ ก็ให้ท่านไปพิจารณาดูนะครับประกบนี่คือ2สูตรที่ประกบกันงวดที่แล้วลงล่างนะครับงวดนี้จะมาบนหรือล่าง ตามเดิมนะครับก็ว่ากันดูแต่เลขที่น่าสนใจก็คือ69กับ70นะครับ7007นะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกท่านครับสำหรับที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดตามด้วยนะครับถ้าชอบ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ